ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
พูดว่าการศึกษาเป็นทางผ่านและการศึกษาเป็นเส้นทางสำหรับเปลี่ยนสถานะทางสังคม คือพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร ในแง่ของการเปลี่ยนสถานะทางสังคมที่จริงเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเรามีการศึกษาดีเพราะว่าในตอนที่การจัดการศึกษาโดยรัฐเนี่ยรัฐก็ต้องโฆษณาใช่ไหมว่าถ้าคุณมีการศึกษาเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสในชีวิตมากขึ้นคุณจะได้ทำงานที่ดี เช่นพ่อแม่เป็นชาวนานะคะกรุณาส่งลูกเรียนหนังสือลูกจะได้ไปเป็นเจ้าคนนายคนสมัยก่อนเขาพูดอย่างนี้เลยลูกเราธรรมดาธรรมดานี่แหละเราก็ส่งเขามาเป็นเด็กวัดก่อนแล้วก็ให้มาเรียนหนังสือในกรุงเทพ ไม่มีที่อยู่อยู่วัดไปกินข้าวก้นบาตรไปพอเรียนจบมาก็ได้เป็นเจ้าคนนายคนรับราชการไม่กลับบ้านค่ะ ประเพณีนี้นี่ยังอยู่นะคะประเพณีที่ว่าบวชเพื่อศึกษาเล่าเรียนเป็นทางผ่านออกไปสู่สถานะอื่น ผู้ชมเคยอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าอ่านข่าวออนไลน์อะไรบ้างไหมมีนะคะพระที่ถูกหลอกอ่ะ
อืม
คือพระไม่รู้ไงคะพระอยู่วัดแบบว่าเรียบร้อยเรียบง่ายทุกวันก็เช้าก็บิณฑบาต ท่านเขานิมนต์ไปทำกิจอะไรก็ไปอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วท่านก็กลับมาท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องราวโลกภายนอกท่านก็ไม่ได้ศึกษาอะไรท่านก็ถูกเขาหลอกค่ะเงินวัดก็หมดไปหรือบางทีก็มาหลอกว่าจะสร้างโบสถ์ให้แล้วก็เหลือแต่เสาอะไรอย่างเงี้ยเงินก็ไปเหมือนกัน
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อสมเด็จท่านเน้นมาตั้งแต่ 30-40 ปีก่อนแล้วนะคะว่าพระต้องรอบรู้ รู้โลกด้วยไม่ใช่รู้แต่เรื่องในพระไตรปิฎกแต่พระไตรปิฎกก็ต้องรู้ เป้าหมายที่แท้จริงของการศึกษาเนี่ยที่ท่านเห็นว่าควรทำเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในหมู่พระสงฆ์อันนี้โยมขอโค้ดคือท่านบอกว่าต้องนำพุทธธรรมมาให้แก่สังคมหรือให้แก่มนุษยชาติต้องชี้ทางออกให้แก่อารยธรรมของมนุษย์ เพราะว่าท่านเห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆคือท่านก็บอกว่าการที่เราเดินตามฝรั่งเนี่ยการที่เราแบบว่าต้องมีปริญญาเอกเท่าฝรั่งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำแต่เมื่อถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยงานที่สำคัญกว่าใหญ่กว่าเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องเป็นผู้ชี้ทางออกเอาพุทธธรรมมาใช้เพื่อชี้ทางออกให้แก่ปัญหาต่างๆในโลกนี้
จะทำยังไงผลิตคนออกมาแล้วเพื่อประกอบอาชีพ อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ เพราะเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในยุคสมัยปัจจุบันที่เร่งเรียนเร่งผลิตคนออกมาแต่คนไม่พร้อม แล้วก็ต้องส่งเขาไปทำงาน อันนี้ก็เขาก็ไม่มี ภาวะที่เรียกว่าเป็นนักเรียนหรือเป็นนักศึกษา มันคือ ก็ได้แต่ทำตามที่หัวหน้าบอกไม่เป็นภาวะของนักเรียนที่พร้อมจะเรียนรู้อะไรเงี้ย ถูกส่งไปเงี้ยมัน แล้วก็ไปเพื่อจะหาเงินให้ตัวเองได้ใช้เพื่อมาบริโภคนิยมเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่ มันควรจะต้องมองอย่างเป็นองค์รวมว่าชีวิตจริงๆมันต้องการอะไรซึ่งเราต้องกลับเข้ามาที่ชีวิตว่าชีวิตมันมีอะไรที่สัมพันธ์อยู่ แล้วก็มาศึกษา โดย เรียนรู้อย่างเป็นองค์รวมแล้วก็เนี่ยมันก็โยงเข้ามาที่ระบบนิเวศด้วยว่าแล้วมันจะศึกษาแค่ชีวิตมนุษย์อย่างเดียวไม่ได้นะเพราะชีวิตมนุษย์มันไปสัมพันธ์กับธรรมชาติไปสัมพันธ์กับสัตว์ทั้งหลายแล้วสัตว์ทั้งหลายในขณะที่เรา เรากินอาหารบริโภคข้าวทั้งหลายเนี่ย เรากินเยอะเกินไปจนกระทั่งไปเบียดเบียนสัตว์หรือเปล่า เพราะมันมีสัตว์อื่นที่อยู่ในบนโลกใบนี้ที่มันกำลังสูญพันธุ์ จากการกินของมนุษย์เนี่ย
หลวงพ่อสมเด็จท่านพูดว่าข่าวสารข้อมูลหรือข้อรู้ไม่ใช่ตัวปัญญา โยมนึกว่าเป็นปัญญานั่นน่ะทีแรกน่ะแต่ปรากฏว่าท่านบอกว่ามันไม่ใช่ตัวปัญญามนุษย์ในยุคการศึกษาที่ผ่านมานี้มีความรู้ในข้อมูลต่างๆเป็นอันมากแต่บางทีไม่เกิดปัญญาไม่รู้จักคิดคิดไม่เป็น
ประเด็นว่าการทำให้พระเป็นนักศึกษาเนี่ย มีความสำคัญนะ ไม่ใช่ดันท่านไปสู่มหาลัยสงฆ์คนละเรื่องกัน มันคือการที่ เนี่ยการสอบถามธรรมะเป็นวิธีการเรียนอย่างหนึ่ง วิธีการเรียนในพุทธศาสนาเนี่ยเขามีคำว่า อุเทศปริปุจฉาโอวาทานุสาสนี หมายความว่าตั้งหัวข้อแล้วก็สอบถาม สั่งสอน ตามสอน ไอ้สั่งสอนตามสอนอาจจะเป็นเรื่องของพระที่ทำแต่ว่าการตั้งหัวข้อขึ้นมาสอบถาม พระเนี่ย ก็เป็นวิธีการหนึ่งของการเรียนรู้ ทีนี้ถ้าท่านเห็นว่า พระไม่ค่อยศึกษา ก็ลองถามธรรมะ พอท่านตอบไม่ได้ โดนถามบ่อยๆมันก็ต้อง สำนึกอะไรบ้างแหละว่าจะต้องไปเรียน <laughs> จะต้องอ่านจะต้องหาคำตอบมาให้ญาติโยม
เราค่อยๆทำไปทีละน้อยละน้อยคือตัวเราเนี่ยตั้งให้มันถูกซะก่อนว่าเรานิยมพระแบบไหนเราเห็นพระเราอยากเห็นพระแบบไหน แล้วเราก็ไปสนับสนุนที่นั่นถ้าเราอยากเห็นพระให้หวยอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องไปวัดนั้นแต่ถ้าเราไม่อยากเห็นพระให้หวยเราอยากเห็นพระมีการศึกษาเราก็ต้องสนับสนุนให้พระได้รับการศึกษาโดยทางไหนที่เราพอจะช่วยได้ก็มีคนกระทั่งแบบไปบริจาคเงินช่วยสร้างมหาจุฬานั่นแหละค่ะเพราะเขาอยากให้พระมีการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ยในแง่ของฆราวาสเนี่ย ก็ทำจากตัวเราเข้าไปเป็นกัลยาณมิตรกับพระเอื้อเฟื้ออุดหนุนให้พระได้เล่าเรียนให้พระได้มีปัญญามาสอนเราต่อไป